ตอนนี้พอจันลองเพลงบันปลื้อตามตามมันนั่นนะ เออลองตามตามไปตามเพลงรีวิวประกอบเพลง เออ เงอเงอเงย เอย เสียงก็โห ได้ฟัง วังเวง แวว ไปตรงกลาง เสียงก็โหได้ฟัง วังเวง แวว สิ้นหวังแล้ว รักเราให้เศร้า มอ
เอ้
ง
มันกันก็กินหม้อ
เห็น
เห็นเห็น
เห็น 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 เห็นขันหมากก็แห่มา น้ำตา
ไม่น้ำตา
น้ำ
น้ำตาไปหาน้ำตาก่อน
ไม่มีน้ำตาเลยไม่ต้องจริง
ไม่มีน้ำตาไม่มีน้ำตา
เห็นขันหมากก็แห่มา น้ำตา น้ำตานอง
โลกีตาย
ก็บอกใจว่าช่างเออ ช่างเออ ช่างเออ เอาไหมช่างเออยาวๆคอนะ ช่างเออมองโออนาถ เทพขาด เทพขาด ใจ
ตายเลย
ตายโอ่งไปเร็ว ซบนะ อ๋อนี่แหละตำเพลงไทย
เพลงไทยนี่นะทำเพลงไทยเออรำตาแปลกแปลก
เออ อารามเพลง
รำเพลงแกกน้องเออเพลงไทย
เออรำตาแปลกแปลกร้องเพลงแขกเพลงไทย
น้องเออเพลงแกเพลงไทยละน้อง
เพลงแขกเพลงไทยรำตาแปลกแปลกเพลงแขกเพลงไทย
ปีกุ้งเออรำไม่แม่พอใจที่เบา
ตำตะนองให้แม่พอใจ เออรำแล้วพอใจ พอใจอ่ะ
เออพอใจ
จ้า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  ให้เยอะ
ตามเลยตามเลยว่าแม่ก็พอใจไหม
อ่ะ
มันตามเลยว่าพอใจแล้วไม่พอใจ
อีก ให้ยะให้ยะ อ๋อนี่แม่
โอ้เนี่ยแม่พอใจ ถ้าปิดสมัยมาเรียงมอน
ปิดสมัยแล้วมาเรียงมอน
โอ้น้องเออปิดสมัยเรียงมอนละน้อง
ปิดสมัยเรียงมอนรำแม่ก็พอใจปิดสมัยเรียงมอน
ตำตาครวยเออกราบเออทุตาเมวอนเนนที่น้อง
ตะดงเอโอเนน
เอ็นนอนเอ็นละมังเอ็นนอนเอ็นเอ็นนอนเอ็นนอนเอ็นนอน
ให้ยะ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 
อ้าวเฮ้เดี๋ยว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  รู้ต้องตำให้ปลอมกันเลย
อีเจเออ
รู้นัดกันเลยกี่ตำเจตำเร็ว
มึงแหละที่วัดไซมันอยู่ตรงไหน
เออรู้นัดกันที่ว่าตำเจตำเร็ว ตำไอ้ตั้นเลย
ทุกจันที่กันก้อนมาเอาเอาตามไกลกับจ้องคนนั้นเออถ้าตามจานมึงต้องตามจาน เออ
ตำตาน้องเออตำเอวเน ไอ้ตั้นไอ้ตั้น พลื้อเดี๋ยวไม่ตั้นนะ ปั่นพลื้อเดี๋ยวไม่ตั้น
แล้วก็มึงต้องทำไอ้ตั้นแน่ ปลื้อ
แล้วแล้วเพื่อนทำได้ก็ต้องทำได้เลย
เออ
เอาจากก้อนก่อน เออ ตำตาน้องเออตำเอวเน เอาเร็วเอาเอา
เอ๊
ว่าก็ต่างบุญต่อเดือน
อีเจเหรอ
เออ
อีเป็ดนี่ทำเนี่ย
โอ้นี่ตำเอวเนลมาทอดแกนในอ่อนอ่อน
ทำเอวโอแนนแล้วตอดแขนแล้วไอโอโน
น้องเออทอดแกนอ่อนอ่อนละน้อง
ตอดแขนแล้วไอโอโน ทำเอวแล้วมาตอดแขนแล้วมาตอดแขนไอโอโน
ตำตากะเบอทำให้เป็นหนัดไกลที่น้อง หนาดไกล เออหนาดไกล
เฮ้ย กูนึกว่าท่านหนีบาดจับ มึงแล่แต่กูนึกว่าท่านหนีบาดจับเจ็ดผมมันพี่ทิ้งอยู่ทำ
โอ้นี่หรือน้องทำเป็นนานไกล
มาตาน้องทำเป็นนาดไกล
แน่น้องตำใหญ่ก่อนที่น้อง ใหญ่ก่อน ในอราชรพี่กุ้งเออทำเป็นอราชร อราชรแปลว่าช่วยช่วยเลย
แปลว่าแปลว่าความงามอราจร
เออความงามนั่นเลย
อราจรคือคนงาม
มัน
อันแต่งามมันโอร่อยใจโอ้ อ้อย อ้อย
โอ้นั้นอราชร โอ้นี่นานไกลใหญ่ก่อนทำอราชรเจิดใจ
เออนาดไกลใหญ่ก่อนอรชรเจิดใจ
น้องเอออราชรเจิดใจละน้อง
อา อรชรเจิดใจ นาดไกลใหญ่ก่อนอรชรเจิดใจ
อ่าพอดีพอได้นะพี่นะ
นี่พอได้
ครับ ใจเป๋นี่ไม่มดอายวะ
เออเอา ที่นี่ พอดีพอได้เราก็ทำบทเพียงเท่านี้ตัวเดียวเราว่าก่อนที่สองสามคำนะน้องนะ
มันมัน กับกับ
ว่าพี่น้องอ่าเดี๋ยวก็ว่าโดราเล่นไม่กลบเหลาก่อนที่ก่อนนกก่อนต่อยเราว่าต้องทำคำจกมาเพียงย่อๆนะครับพี่น้องครับ
ไปเอ้ย ไว้ช่วยนะ
อ่า เอาไปกันเถอะ ขึ้นตาน้องนายวัว
โอ้เสร็จจากรำไร พี่บ่าวเออก็เรามาชายครอนสีปีนา
บัวรำไรเรามาใจกรอนต
แล้วสองมือประกอบเราทำความสวัสด
ี โอี้ประกอบตัวทำความสวัสดี
โอ้ไหวน้องไหวพี่ก็วันนี้ที่มา
ไว้น้องปีหน้าวันนี้ที่มา
แล้วเราควักญาติพงและพี่น้องเออเราควักญาติวงศา
ว่าญาติพงควาดญาติวงศา
โอ้เอ็นยาเอ็นยาก็ตั้งตารอคอ
เอ็นยายเอ็นยาก็ตั้งตารอ
ย
ว่าเวลาเย็นเย็นและแม่เต่าเออเรามาเล่นน้อยน้อย
คอย ว่าเย็นเย็นเรามาเล่นน้อยน้อย
โอ้ควักยาดใจน้อยที่คอยตาชม
ว่าใหญ่น้อยโนตีคอยตาจบ
ว่าเรายืนกราบไหว้ตรงนี้แม่นะ แม่เออสวัสดีครับผม
ว่าไกลไกลสวัสดีครับผม
ฝากท่านผู้ชมนาที่ยังไม่ไป
ว่าท่านผู้ชม ท ที่ยังก็ไม่ไป
ว่าคนก็ไม่ตกอย่าหลอกหลอกไปไหน
ไม่ตกไม่ตกแม่หลอกหลอกไปไหน
ว่าคนเออก็ไม่ตกอย่าหลอกอย่าหลอกไปไห
คนแรกก็ไม่ตกหลอกหลอกไปไหน
น
มากับฝากวิทย์ใหม่ที่ตั้งใจตาฟัง
ว่ามิตรไม่ที่ตั้งใจตากว่า
โอ้ในจากทุดตายพี่บ่าวเออเราสองคนร้องสั่งนะน้อง
ว่าจากสุดท้ายเราต้องร้องเพลง
ฝากญาตินังวันนี้แม่นะ แม่เออที่ยังไม่ไปได้
ว่าญาตินังที่ยังไม่ไปได้
ว่าคืนนี้หนึ่งทุ่มคอยพบกันไหม
คืนนี้หนึ่งทุ่มคอยพบกันไหม
เห็นเวลามันชายหน้าบายไรไร บอกมิดใหม่กลอนอกยกขึ้นมาโชว์
มิดไม่กลอนออกยกขึ้นมาโจบอกมิดไม่กลอนออกยกขึ้นมาโจ
ว่าถึงเวลาเสียแล้วกองต้องลาลาวคอยกลับไปกินข้าวนะพี่เจ้าเออ
คอยกลับไปกินข้าวนะพี่สาวเออแล้วคอยกลับไปกินข้าวพี่สาวเออ
นี่เรามาประจำนะมาบำเรอควักฐานทุกเธอเสนอมิตร
เราควักทานทุกเธอเสมอมิตรเราควักทานทุกเธอเสมอมิตร
เรามารำรับใจต้องความสามารถเพราะกองเป็นนักปราชญ์บัญญัติสนิทนะน้อง
เพราะกองเป็นนักปราชญ์แล้วอย่าสนิทเพราะกองเป็นนักปราชญ์แล้วอย่าสนิท
แม่มาชมลูกชายนะอย่างใกล้ชิด บอกมิตรบอกไม่ตั้งใจมา
บอกมิตรบอกไม่นะตั้งใจมาแล้วบอกมิตรบอกไม่ตั้งใจมา
เอาเรามายืนใครครวนก็วายตวนตี อวยพรน้องปีเสียดีว่า
เราอวยพรน้องปีแล้วเสียดีว่ามาอวยพรน้องปีเสียดีว่า
แล้วกองกราบเทโวหรือว่าเทวากองกราบเทวนาแล้วมาคุ้มครอง
เรากราบเทวดานะมาคุ้มครองโลกาเทวดามาคุ้มครอง
วันนี้ฟ้าการมได้ชมลูกเบาคนแก่คนเฒ่าญาติสาวมอง
เราคนแก่คนเฒ่าอย่าได้ตามองเราคนแก่คนเฒ่าอย่าสามอง
บารมีตาพรานบุญพี่บ่าวเออว่านุ่นนำปองนะแม่นะ ก็ไอจะโลกกแม่โชคด
ก็อายจะโลกแม่โชคดีแล้วก็อายจะโลกมีแต่โชคดี
ี มีโชคดีต้องเอ้ยมีโชคดีก็ไอแม่จะโลกมีแต่โชคด
ก็ให้แม่จะโลกมีแต่โชคดีก็ให้แม่จะโลกมีแต่โชคดี
ี
ให้แม่รับพรนี่กองโนราเป็นอาการามาเศรษฐ
เราเป็นีนักรา มหาเศรษฐีเรา เป็นอัครมหาเศรษฐี
แล้วถึงวันคืนถึงวันนี้ถึงวันนี้ก็ต้อง ถึงวันนี้โอลูกกองต้องมา
วันนี้ลูกกองต้องมา
มาถึงวันนี้แล้วกองต้องมา
กราบตาพรานบุญนายมาช่วยนุ่นนำนะแม่นะ
เออนุ่นนำ
ก็ยามลูกมารำประจำเกหา
ยามลูกมารำลาเยือนเกหาและยามลูกมารำลาเยือนเกหา
ว่ายกมือบายบายแล้วกองต้องขอลาควักแม่ควักปลาที่หน้าเวที
เราควักแม่ควักปลาแล้วหน้าเวทีเราควักแม่ควักปลาหน้าเวที
ก็ลาพี่น้องก็ไม่กองกัด พี่น้องคงไม่ตัดในเราบาดสี
เราพี่น้องไม่ตัดให้เราบัดสีเราพี่น้องไม่ตัดให้บัดสี
พอถึงเรือกงามแล้วเศร้าเออยามดีต่อแต่นี้ก็พักรอ โอ้เราเล่นกันแต่พอสมควร นะครับพี่น้องครับสำหรับในปากกลางวันนะครับ ในคณะโนรากรเสน่ห์ศิลป์จากเมืองตรังนะครับแล้วก็ปักการแสดงไว้เพียงแค่นี้ นะครับพวกคำหนึ่งทุ่มเริ่มทำการแสดง ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ